ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง ไข่เป็ดเบอร์ 2 3 ฟอง น้ำตาลมะพร้าว 170 กรัม หัวกะทิ 300 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใบเตย 10 ใบ กะละมังมา ใส่ไข่ไก่ลงไป ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว ตามด้วยไข่เป็ด ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น หัวกะทิ แล้วนำใบเตยลงไปขยำนะครับ ก่อนจะนำใบเตยลงไปใส่เนี่ย ก็ให้เราขยี้ใบเตยซะก่อน นำไปนึ่งได้เลยครับ เปิดฝาได้เลย โอ้ หน้าตาน่าทานมากๆ นี่ครับ เนื้อสังขยา เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้